เจ้าหมูเป็นไร
ส
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวแมส
วัสดี
Skibidi ครับ
นี่ครับ
นี่นะครับ
นี่แหละครับ
Skibidi ครับ
นี่ครับ Skibidi ครับ เย้
และ Cameraman ทั้งหมดไปยืนรวมตัวกันนะครับ นี่นะครับคือลายแรก Titan Camera ครับ มี Skibidi สามหัว มี Titan Speakerman มี Hydra มี Spider Camera มีพระเจ้า มี normal Skibidi นี่นะครับลายแรก
ไม่เห็นอะตี
นี่นะครับลายที่สอง มีเจ้า Skibidi สามหัว มี G-Man ถังน้ำกรด มี Spider มี Skibidi หุ่นยนต์นะครับ นี่คือลายที่สองครับ สอง
สาม
ลายที่สอง เป็น Skibidi ตุ๊กตานะครับ มี ที วี Man มีคอ Skibidi มี Titan Speakerman มี Titan Cameraman มี ที วี Man แค่นี้นะครับ พอพอ นี่นะครับ ลายสุดท้ายคือลายที่สี่ เป็นไรเนี่ย เจ้าหมู เจ้าหมูเป็นไร มามามา มา นี่นะครับ Skibidi อวกานี่ Skibidi ทหาร นี่ Spider Skibidi ครับ นี่ normal Skibidi นี่พระเจ้า skibiditoilet นี่ G-Man skibiditoilet นี่ Skibidi ผู้หญิงนะครับ แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย
นายยัง เดี๋ยวสกุลลี่ผู้หญิงอ่ะ เพื่อนเพื่อนต้องใส่แมสนะคะถ้างั้นจะเป็นโควิดเยอะๆไปหายครับ แบบผมเนี่ยน้ำมูกใหญ่เต็มๆเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เพื่อนๆไปเร็วๆผมจะได้ปิดแมส
บ๊ายบาย
นี่นะ บ๊ายบายลูกดู